ก็พบกับรายการ Gggames TV กันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับนั่นแหละจาก part ที่แล้วนะครับ ที่ผมโดนตัวอะไรไม่รู้ <laughs> ไล่ล่านะครับตอนนี้ SCP 079 ก็ทำการส่งผมไปนะครับ แล้วก่อนอื่นนะครับ มันก็ให้ผมเปิดกล่องนะครับนี่ครับเอามาทำไมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าหากมันให้ของอะไรมานะครับ พอเราย้อนเวลาไปแล้วมันก็จะได้ใช้เองนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ได้ใช้ไหมนะเอาละ intro มา โอ้ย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 เชี่ยเฮ้ย โอ้ย เอาละครับพร้อมครับ ว่าแต่คราวนี้จะไปโผล่ที่โลกไหนเนี่ย โลกมังกรนะ โลกมังกร dungeon มังกรแล้วเนี่ยวะโอเค หนึ่ง เฮ้ย ถึงละเอ้ยต้องรีบไปละไหนวะ เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว รู้แล้วกูจะไปทำลายประตูมิติเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมาสู้กับไอ้พวกนี้เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
พอลงไปลงไปลงไป
เออลงก็ได้
เราว่าเป็นยังไงวะเนี่ย
รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครจะไปรู้วะ
อย่างชอบเลย
ใครไม่จะไปรู้มึงบ้าปะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย จะไม่โดนกู โอเคเราว่ามันไปละ คึบ เฮ้ย เออ หลบหลบหลบ คืออย่างชอบเลยไม่รู้เหมือนกัน
กูยัง เฮ้ยเจน
ฮะ
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
อะไร
ไปละ
เอาไปไหนเจ็บแล้วตอนนี้แหละตอนนี้แหละโอเค เฮ้ย เฮ้ย
เจนมันเป็นใคร
ฮะ
มันเป็นใคร
เดี๋ยวนี่มึง อะไรวะเนี่ยเอามึงโดด
กูค่อยพูดที่หลังเร็วมันเป็นใครบอกกูมา มึงเป็นใครวะ ฮะกูเหี้ยอะไร ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อนอันตรายอันตรายถอยมาถอยมาก่อน ถอย
อะไร
อันตรายเนี่ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยหาย เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ามันหายไปไหนแล้วเอ้าเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเฮ้ย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เออ
พอมึงเอาตัวรอดกันโอเค เฮ้ยโอ้ย เออ หา
เฮ้ยเฮ้ย
พอ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงมี item อะไรไหมเนี่ย
ก็มีอยู่3 อันอะ
ไหน
นี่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 
อ๋อ วางแผนไง
เออไม่รู้ดิ เดี๋ยว
เดี๋ยว มึงมีไอ้นั่น มึงมีไอ้นั่นใช่ไหมไอ้หม้อนั่นน่ะ
มีอะไร หมด
อันนั้นน่ะ
อันนี้เหรอ
เออ มึงน่าจะแท็กได้อยู่เดี๋ยวมึงล่อมึงออกไปแล้วล่อนะเดี๋ยวกูจะวิ่งไปฆ่ามันเอาไหม
โอเคมึงไปทางนู้น
มึงไปซ้ายกูไปขวา
โอเค
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป โอเค
มานี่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 มากระโห
มันจะช่วยอะไรนี่วะ เฮ้ย
โอ๊ย
ตายไหมเอาไม่ตายตีไม่โดน
โอ๊ย
โหตก
โอ๊ย
โอเคขึ้นมาใหม่แล้ว เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ผมไม่ถึง
เกือบตาย
เกือบถึง เดี๋ยว โอเคโจมตีมาทางนี้ถูกต้องถูกต้อง ใครสั่งให้มึงถอย
เออ
เอาละ มึง เฮ้ย โอ้ยไม่ได้ตีไม่โดน โคตรน่ารำคาญเลยวะ แล้วก่อนมันจะมาตอนไหนวะเนี่ย
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้วกับมังกรปีกบ้า
มังกรมึง
แล้วมังกรปีกบ้า
ช่างมันแล้วกัน
มังกรตีกู อยู่ไหนเนี่ย
โอเค เฮ้ย เฮ้ยนี่สวยกูทำได้ เอามึงอยู่นี่พอดีกูข้ามได้แล้ว
เออมา เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังลงไปอยู่
แต่กูต้องรีบไปโอ้ยเฮ้ยเสียเวลาแก๊สตั้งนานกูต้องไปตามล่าไอ้บ้านั่นชิบหายแล้วพอด
เออกูเดี๋ยวกูกลับเลยนะ
มึงไปรอกูอยู่หน้าประตูเอ้ยหมายถึงกูในอดีตนะอยู่หน้าประตูเดี๋ยวกูต้องรีบไปตามล่าไอ้นั่นต่อละ
เออไปละ
โชคดีนะขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือถึงมังกรมึงจะไม่ช่วยอะไรก็เถอะนะ
ไปละ
มังกรเพื่อโชว์เท่นะ
ไปละ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยพอด
เพื่ออะไรเหรอ
อะไรเหรอบ้าอะไรล่ะ
เฮ้ย
มึงไปไหนมาเนี่ย
กู เดี๋ยวมันก็รู้ในอนาคต้
เร็วๆไปขึ นประตูฮะ
ขึ้นมาก่อนกูมา
มึงพูดว่าอะไรนะ
ขึ้นมาก่อนกูได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันก็รู้ในอนาคตอ่ะ
ในอนาคตกูจะรู้ได้ไงนะมึงไม่บอกกู
ไม่ต้องรีบพูดรีบไปลูก
แต่ตอนนี้มันจะอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ย เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ย จะหนี กูเพิ่งโดดสูงได้ด้วย อะไรวะ โอ้ เฮ้ย ไปไหนแล้ว เฮ้ย หยุด เฮ้ย หยุดมึงหมดทางหนีแล้ว โอ้ มึงไปไหนไม่ได้แล้วยอมแพ้ซะ เข้าใจไหม ยอมแพ้ เฮ้ย เอา ไปไหนแล้ววะ มันโดดมาตรงนี้หรือว่าตรงนี้เป็นประตูมิติมันวะ เอาไหมทุกคนลองเข้าไปดูดีกว่าโอเค 3 2อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยวาร์ปได้จริงนี่มันของมันนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะหนีไปไหน ทีนี้โอ้นี่มันตอนโอ้
มึงก็เฮียไป มึงก็โคตรละห่ำเลยว่ะ
เร็ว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 
เจ็ดมึงโคตรละห่ำ
มึงมาโอ้ยเหี้ยระเบิด ระเบิด ไอ้ฮาน มันย้อนเวลาหรือเปล่าเนี่ย อ้า โอ้ ตายเฮ้ยมึงเอาอาวุธนั้นมาจากไหนอะ ฮะ ต้องตามมาแล้วต้องตามมาแล้ว อยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยฟันไม่โดน เฮ้ย โอ้ มันโดดมันโดดเฮ้ยเอ้ย อ๋อ โอ้ย เดี๋ยวซ่อนน้ำ ซ่อนน้ำระเบิดจะได้ไม่ทำงาน โอเค เอาละ ตอนนี้แหละ อ้าว หาย เอามันหายแล้ว เอา มันหนีแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมต้องกลับแล้ว ต้องกลับไปทำแมชชีนมัน แล้วผมก็ต้องไป อะไรวะไปหา SCP-079 ต่อนั่นแหละไปละไปละกลับละ ต้องพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้